คนดู นี้ อืม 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 ใจ มัน มัน สามโอ้
แต่ปีตั้งใจ
สอง เรียกเชือกเลย อืม โอ้โห อืมพูด อ่านแล้ว ไอ้มันไม่ออกไหม
มัน
ตัวนี้
มันมันเลย
อะไร
ว่าไปตั้งบอกมันอย่างเป๊กเลย มันคือตัวแต่ว่าปีมาตั้งว่าปีอย่างแกงแล้ว
เอาไปกัด มันจะลืมแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะให้
ก็เป็นกล้อง
นี่คือฮอร์โมน
เราก็จะ มาดูก็ ตรงนี้นะคะ
นี่ นี่
ก็คือเราก็ต้อง
ขอฝากช่องพี่หยงหน่อย นี่ช่องน้องเคนน้องเคน Channel ฝากช่องพี่หยงด้วย
นี่นะคะ นี่
นี่สวย
สวยมากเลยนะ
เลย
แล้วก็ถ่ายกับโทรศัพท์กันสองคนนะคะ
นี่สวยมาก
ที่
ก็
ไม่ได้เอากล้องมากล้องก็ไม่รู้อยู่ไหนก็เลยไม่ได้
เอาไปกัน เดี๋ยวเอาไปกัน เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปกัน พี่โอมทางนี้เราเราไปทาง ไปทางนี้กันดีกว่า ทางไหนอะเอา หลงทางแล้วเอาเอา อ๋อทางนี้มาเร็ว ว้า เดี๋ยวลงไปกับพี่หมูดีกว่า โอเค
น้องเที่ยวก็
ลงไปอีกซองหนึ่ง ลงไปซองนี้นะ อ๋อ มาซอง ชื่อ
ที่ไทย มาโฮมโปรนะคะ
เล็ก ฮอมโบมาตี คือทำบ้านไหนตอนนี้คุณเลยเลือก คือที่เป็นที่ ที่มากเลือก
บอกมาผมไม่ได้ไม่ได้ถึงกาดีนี่ไงเออเอาดีโน่น
โอเค ยืมอะไรทุกคน ดู พี่ลงมาเลนี้นี่ลงมาเลนี้ นี่มาเลนี้ นี่ที่ที่ทำสระน้ำ ฮะเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไปก่อน สวัสดีครับ
เนี่ยมาเล่นโมเฟส